Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับครับผมมาพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ
สวัสดีครับ
Rakball Live ผมประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ด้วยกันสามคนเช่นเคยครับป๊อกกี้ครับผม
ข่าวบริครับ
อบเชยครับ
ครับผมวันนี้เรามีผลฟุตบอลแล้วก็ข่าวดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มที่ผลฟุตบอลอุ่นเครื่องก่อนดีกว่า
อ่า
ครับ
นะครับผมก็มีเตะด้วยกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเริ่มที่ใช่ครับเริ่มคู่เมื่อวานก่อนนะครับผมว่าเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะครับผมก็เป็น
อ่าตั้งแต่เมื่อวาน เอ่อเมื่อเมื่อวานตอนเย็น
อ่าแล้วก็มีคู่ของ แอล เอ Galaxy นะครับผมก็เสมอกับทางด้านของสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีคู่เมื่อคืนนะครับผมก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็พบกับเซี่ยงไฮ้เซินหัว
อ่า
อืม
นะครับผมเซี่ยงไฮ้เซินหัวนี้ไม่มีแล้วบ้ากับเนลก้านะครับผมเพราะว่า
ครับเนื่องจาก
เออเขาเก็บไว้เจอในลีกดีกว่านะ
นั่งนั่งเล่น
อ๋อ
ครับผมเพราะว่า
อ่า
กลัวกลัวเจ็บ
นะฮะเพราะว่าในลีกเขาสำคัญกว่านะครับผมแต่ก็เป็นใช่ก็เป็นทางด้านของแมนยูชนะไป
เอา เอามานั่งเล่น
หนึ่งศูนย์ นะผมจากการทำประตูของคากาวะนะครับผม
ชินจิคาโกวะ
อ่าจากการส่งสุดสวยของเบเบ้นะ
พอแข่งจบเท่านั้นแหละครับ
อ่า
ทั้งเฟอร์กี้ทั้งลีโอฟินินานเขาออกมาปากหวานใส่ไปฟรีคิกแล้ว
รู้สึกดีอิจฉามาก เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูอีกคู่หนึ่งนะครับผม
เฮ้ยสิงห์บูเราก็ไม่น้อยหน้า
ไม่น้อยหน้ามากครับ
ครับ
อีกคู่หนึ่งนะผมโรม่านะผมพบกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะผมก็เป็นทางด้านของโรม่านะครับผมก็เอาชนะของลิเวอร์พูลไปสองประตูหนึ่งนะครับผมโรม่าก็ชนะไป
ครับ
สองหนึ่ง ผมได้ประตูขึ้นนำก่อน สองศูนย์ เลยจากครึ่งหลังหมดเลยนะผมได้จากไมเคิลเบดลี่นะผมแล้วก็ทางด้านของฟอเรซี่นะครับผมแล้วก็ส่วนลิเวอร์พูลก็มาตีไข่แตกได้จากชาเรียดำนาทีที่
ครับ
แปดสิบนะครับผมก็พ่ายแพ้ไปสองหนึ่ง
อืม แฟนหงแดงบอกว่าชิว
ชิวๆเนี่ยครับเชลซีก็ชิวๆเหมือนกันครับ
ๆอ่า
รวมดาราเมเจอร์ลีกกับเชลซีผมเพิ่งแข่งจบไปเมื่อช่วงเช้า
อืม
เมื่อกี้นี้
เช้านี้เอง
ครับผมแพ้ครับเชลซีแพ้รวมดาราเมเจอร์ลีกเป็นสามต่อสองชิวไหมครับ
เฮ้ยผมผมดูผมดูเมื่อกี้นะยูผมผ่านดู
อ้าวชิว
YouTube มาผมดูชนะสามสองนะ
เป็นไง คุณดู YouTube ไหนครับ
YouTube เขานู่นแหละครับสาย
ๆดูดูกลับกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าว่าคุณมั่นใจมากเลยครับแพ้ครับ
แพ้เลยครับ
ครับ
ผมเห็นเอ็ดดี้จอห์นสันยิงนี่ครับ
เออสง สงสัยดูกลับกันนะ
ไม่ใช่แล้วแพ้ไปสามต่อสองนะครับผมก็เป็นการอุ่นเครื่องเออ
อ่า
รวมสตาร์เออเมเจอร์ลีกนี้แบบลงเต็มสูบนะมีแค่อองลีแล้วก็โอ้ยนักเตะดังๆเยอะ
แถมยิง อืม แล้วลูกสุดท้ายที่ยิงสามสองนี่คือลูกยิงต่อเวลาใช่ไหม
เออไม่ใช่ครับไม่ได้ต่อเวลา
งั้นผมดูคนละยูทูบแล้วครับ
เอองั้นงั้นคนละวันหรือเปล่า
ยิงนาทีสุดท้ายด้วยนาทีที่เก้าสิบยิงฉลับหลุยเข้าไป
อ่าก็ช่วงต่อเวลาเก้าสิบกว่าไงครับ
เอออ่าทดเวลาเรียกว่าทดเวลา
อ่า อ่า
นะครับผม
อ่า
อ่า
ก็แพ้ไปสามต่อสองนะครับผมแล้วก็มาที่ผลฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกบ้างนะครับผมเมื่อวานนี้ก็มีเตะด้วยกันในเลขสองทุกคู่เลยเริ่มคู่ใหญ่ครับชลบุรีพบกับทางของ
ครับ ครับ อ่า
บี ซี เทโรนะครับผมก็ยังฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องครับสำหรับชลบุรีก็เอาชนะ
อืม ครับ
บีซีเทโรไปสามประตูศูนย์นะครับผมเรียงหน้ายิงเลยครับได้จากพิภพอ่อนโมนะครับผมนาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ได้จากสุรีแต่นาทีที่เจ็ดสิบห้าแล้วก็ทางด้านของฟอร์เด้นะครับผมนาทีที่แปดสิบห้านะครับผม
อือหือ ครับ อย่างนี้เราเราได้จะพูดได้ว่าชลบุรีคือคู่แข่งของเมืองทองเปล่า
ใช่แน่นอน
ฤดูกาลนี้
นะ
ตอนนี้
อ่า
ครับผมแล้วก็อีกคู่หนึ่งจากฝูงเมืองทองนะครับผมเมื่อวานก็เปิดบ้านรับการเยือนของเอสเอรับการของเจนิฟูสมุทรสงครามนะครับผมก็เป็นเมืองทองครับสามารถชนะได้เหมือนกัน
อ่า อ่า หืด แต่ชนะหืดหน่อย
อ่าคู่นี้เจอกันเขาไม่ค่อยยิงกันเยอะอยู่แล้วเฉือนชนะก็ชนะไป
ครับ
อ่าลูกสองลูก
หนึ่งศูนย์นะครับได้ประตูชัยจากเอกภูมินาทีที่ห้าสิบเจ็ดนะครับผมส่วนอีกคู่หนึ่งครับ
อืม ครับ บุรีรัมย์
บุรีรัมย์แชมป์เก่านะผมบิ๊กแมตช์กับอีสานยูไนเต็ดนะครับผมเมื่อวานก็บิ๊กแมตช์จริงครับไล่ตามตีเสมอ
ครับ อ่า
สองประตูต่อสองนะครับผมก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนครับอีสานจากคิมแตยองนะครับผมนาทีสิบห้านะครับผมก็เป็นทางของสุชาวมาตีเสมอ
ครับผม ครับ
นาทีสี่สิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็เป็นใหญ่นินวงอีกแล้วมายิงนาทีที่หกสิบห้าและสุดท้ายชาริสใส่หน่อยก็มายิงตีเสมอนาทีเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมก็เสมอกันไปสองประตูสองก็ทำให้อยู่อันดับที่สามตามเมืองทองถึงสิบสองแต้มโอ้โห
อ่ะ อ่า อ่า ครับสุชาวยิงสองนัดติดเลยแหละ
อ่า
ใช่ครับผมแต่ตอนนี้สถานการณ์ของบุรีรัมย์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะ
ครับผม
ตามจ่าฝูงถึง
ใช่
ไม่ไม่หวือหวาเหมือนฤดูกาลที่แล้วเออ
สิบสองแต้มด้วยกัน อ่าฮะผมส่วนอันดับสองเป็นของทางด้านของชลบุรีนะผมก็ตามทางด้านของเมืองทองห้าแต้มยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ส่วนคู่อื่นอ่าส่วนคู่อื่นนะครับผมอาร์มี่ก็เสมอกับบางกอกกล๊าสศูนย์ศูนย์นะครับสกอร์เดิมเลยนะครับผมแล้วก็วัวชนก็เสมอท่าเรือศูนย์ศูนย์นะครับผม
ครับผม อ่า ขับเคี่ยวกันมาแน่ ครับ ครับผม
พัทยาก็เสมอกับ ที ที เอ็ม เชียงใหม่ สองสอง นะครับผม
ครับ
อี ซี เพื่อนตำรวจก็เสมอกับเอ่อเชียงรายนะครับผมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมโอสถสภาก็ชนะทางด้านของชัยนาท
อ่า
สองหนึ่งนะครับผมแล้วก็ บี บี ซี ยู ชนะ ที โอ ที สามต่อสอง ชนะนะครับ บี โอ เอ่อ บี บี ซี ยู กับโอสถนะ
อืม
อ่า
หลังจากที่ฟอร์มไม่ค่อยดีผมแล้วก็มาที่ผลฟุตบอลโอลิมปิกบ้างครับเป็นฟุตบอลหญิงนะครับผมเมื่อวานนี้
ครับผม อ่าที่เตะก่อนที่จะตีที่ที่เปิด
ใช่นะผมวันนี้ก็มีเตะด้วยกันสามกลุ่มครับเริ่มที่กลุ่ม D
ครับผม
นะครับผมกลุ่ม E นะครับกลุ่ม E นะครับผมก็เป็นสหราชอาณาจักรนะครับผมก็ชนะนิวซีแลนด์ หนึ่งศูนย์ นะครับผมแคเมรูนก็แพ้บราซิลไปศูนย์ประตูต่อห้านะครับผมแล้วก็มาที่กลุ่ม F นะครับผมญี่ปุ่นนะครับผมก็เอาชนะของแคนาดาไป สองหนึ่ง
อืม
นะครับผมแล้วก็สวีเดนนะครับผมก็เอาชนะของแอฟริกาใต้ไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาที่กลุ่ม
อืม
G นะครับผมสหรัฐนะผมแชมป์เก่านะครับผมก็เอาชนะฝรั่งเศสไป
ครับ
สี่สอง แล้วก็ทำใจหายใจคว่ำนะโดนนำไปก่อนนึง
อืม
แล้วก็กลับมาพลิกชนะได้ผมแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับโคลัมเบียแพ้ทางด้านของเกาหลีเหนือไปศูนย์ประตูต่อสอง
ครับ เออคู่นี้ผมมีเรื่องเล่า
ใช่เนี่ยแหละครับเรื่องเล่า
ก่อนก่อนเกมก่อนเกมลงสนามมีนักเตะของเกาหลีเหนือเขาสไตร์
อ่า อ่าครับก็คือ
ไม่ยอมลงสนามเนื่องจากว่ากราฟิกที่หน้าจอสนามขึ้นเป็นธงชาติของเกาหลีใต้
อ่า ใช่นะครับผมก็คือ
อ่า
อืม
แนะนำชื่อผู้เล่นนะฮะเป็น
อ่าแล้วก็ธงธงผิด
ใช่
อ่าฮะเพราะว่าความความจริงคือเป็นของเกาหลีเหนือนะครับผมแต่เป็นธงที่ขึ้นมาเป็นของเกาหลีใต้ทำให้นักเตะของทางเกาหลีเหนือไม่พอใจ
ใช่ ครับผม เออ
จะประท้วง
ประท้วงไม่ไม่ลงสนามเลย
ไม่ไม่ลง อ่าแต่สุดท้ายก็เคลียร์กันได้
ครับผม
นะครับก็แข่งตามปกติก็เอาชนะโคลอมเบียไป
หลังจากที่ออกมาขอโทษขอโพยกันเรียบร้อย
อ่าส่วนประตูสองก็อยู่แล้วครับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ <laughs> นะครับผม
อ่ะ
ไม่ยืมเส้นกันอยู่แล้ว
อ่าครับผม
อ่า
อ่ะ
อ่ามาที่ข่าวอื่นบ้างครับผม
อ่ามาต่อของผมเลยแล้วก็อ่ามาเริ่มกันที่ทีมเอซีมิลานตอนนี้ก็อ่าหลังจากที่ปล่อยสลาตันอิบราฮิโมวิชไปเนี่ยก็จับดาวรุ่งต่อสัญญาใหม่อีกห้าปีรวดก็เป็น
อืม
สเตฟานเอลซาฮาวีกองหน้าวัยสิบเก้าปี
อืม
แหมนึกถึงสเตฟานที่เล่นหนังเมื่อคืนเลย
โอ้
<laughs> คนละสเตแล้ว
ไปแล้ว ครับ
อ่ะ
เอาละครับต่อสัญญากี่ปีเอ่ย
อ่าต่อสัญญาห้าปีครับ
อืม
ก็หมดปีสองพันสิบเจ็ดอ่าก็
อืม
คงเอามาแทนแหละคงไม่ไม่คิดจะคว้าใครมาเพิ่มแล้ว
ใช่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้กองหน้าของเอซีมิลานก็ล่อยหลออยู่เขาก็จับต่อสัญญาไปยาวๆ
อ่า ใช่
<laughs> นะ
อาอยู่กันยาวๆอ่า
ครับผม
เรามาต่อกันที่อ่าทางด้านพรีเมียร์ลีกก็เป็นอ่าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ย
ครับผม
ก็ได้นักเตะใหม่มาเพิ่มอีกรายแล้วก็เป็น
อืม
อ่าเคลาดิโอยาคอบกองกลางวัยยี่สิบห้าปี
อืม อ่าทีมชาติอาร์เจนตินาอ่าฮะ
ก็ ใช่ หมดสัญญากับลาซิ่งขาดก็ย้ายย้ายมาเป็นฟรีเอเย่นอ่าด้วยสัญญาสามปี
อืม อืมมาฟรีเลยโอ้โหถือว่าเสริมทัพดีนะฉลาดซื้อมากเลย
อ่ามาฟรีเลย อ่าแล้วก็มีมี option ต่ออีกหนึ่งปีด้วย
อ๋อ
อ่า
อืม
คันเล่นดีก็ต่อต่อไปอ่า
ก็ต้องน่าจับตาดูนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็มาอีกข่าวก็เป็นเกี่ยวกับหงแดงลิเวอร์พูล
ครับผม
ที่กำลังไปทัวร์ไอสหรัฐอเมริกาอยู่ตอนนี้ก็ได้สปอนเซอร์รายใหม่
อ่า อ่าเป็นไรครับผม
อ่า เป็นเชฟโรเลต
อ๋อ
บริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของอเมริกา
รถ รถยนต์ อืม
ก็เซ็นสัญญากันสี่ปี
เขาเรียกเป็นทัวร์ดีนะไปทัวร์ปุ๊บได้ได้
กับว่าคุณ
นะ
อ่ะก็
เจ้าของ
เจ้าของก็เป็นชาวอเมริกัน
เสื้อเขาก็เป็นอเมริกาอยู่
เสื้อเสื้อก็เป็นวอริเออร์
ประกอบกับ
เออ
อ่า
เราไปทัวร์ที่สหรัฐพอดี
ใช่
ใช่เป็นทัวร์สหรัฐอีกก็
ทุกอย่างเขาเป็นอเมริกาหมดแล้วลิเวอร์พูล
เซ็นสัญญาเลยเป็นอเมริกาหมดแล้วลิเวอร์พูล
อ่าเจ้าของก็เป็นอเมริกาใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม
อ่าฮะทุกอย่างเป็นอเมริกา
สุดยอดแล้ว
ทุกอย่างตอนนี้อเมริกาของลิเวอร์พูลครับ
หมดแล้ว ใช่ นะครับผมก็เซ็นสัญญากี่ปีครับในการเป็นสปอนเซอร์
อ่า ทั้งหมดสี่ปีก็ จะมี
รับไป มีมีมียอดเงินไหมครับ
อันยอดเงินไม่ไม่ได้บอกก็ทั้ง
เราจะเซ็นสัญญา
อ่า
ทั้งหมดนี้ก็คือ มันจะรวม อ่าทั้งการโปรโมทกับโปรโมชั่นเอานักเตะไปแสดงไปโชว์ตัวอะไรเงี้ย
อืม อ๋ออาจจะถ่ายโฆษณาเชฟโรเล็กด้วย
รวมหมดเลยอ่า ใช่
ครับผม
อ่าอาจจะเห็นใครเจอราร์ด
อ่า
ผมจะเห็นเจอราร์ดนั่งขับรถเซ็ตรถเลย
ขับเชฟโรเล็กก็ได้
แล้วเจอเจอหลาดอยากซื้อรถก็เอาเชฟโรเลตเลยไม่ไม่ต้องเอารุ่นอื่น
อ่า อ่า <laughs> นะให้แจกคนละคันไป
อ่า
<laughs> อ่ามาที่การอื่นไหมครับ
อ่าครับเอาครับต่อไป
ของพี่อบ <laughs> วีโก้เห็นนะ
เออตอนนี้เรามี
<laughs> วีโก้
เสียงพายนะครับ
เนี่ยก็แบบ
อ่ะ
เด็ก
ก็ เป็นเด็กจับกล้องอยู่ ตะโกนออกมานะครับ อ่ะมาที่ข่าวของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็ล่าสุดนะครับได้เปิด ได้ออกมาเปิดเผยเสื้อของหมายเลขเสื้อของแต่ละนักเตะแต่ละคนก็นักเตะหน้าใหม่แน่นอน
อ่า เป็นการ อ่าเป็นการเปิดเผยคร่าวๆ
ครับผม ครับ
ในปีสองพัน สองพันสิบสาม สองพันสิบสอง
ใช่
สองพันสิบสาม
ที่จะเปิดศึกในวันที่สิบแปดสิงหาคมนี้ครับผมก็
ครับผม
มีดังนี้ครับ เบอร์สิบยังคงไว้ที่โรบินฟานเบอร์ซีอยู่ถึงแม้เจ้าตัวจะมีข่าวย้ายนะครับแต่ก็ยัง
อืม ยังคงไว้อยู่เพราะยังยังไม่ให้ใครใส่อ่านะครับผม
ให้เบอร์สิบไปอยู่ครับผม อ่า ไม่แน่ครับเพราะว่าตอนนี้
สงวนไว้ก่อน
ลูคัสโพดกี้อีกคนนึงยังไม่เบอร์เบอร์ยังไม่มีเบอร์เสื้อใส่อาจจะรอเบอร์สิบของเพอร์ซี่ก็ได้
อืม มีเบอร์ใส่อืม อ๋อ
อ่าเพราะตอนนี้เขายังไม่ได้ประกาศว่าลูคัสโพดกี้ใส่เบอร์อะไร
อืม
ขณะที่กองหน้าอีกคนนะครับโอลิวิเย่ซิลูนะครับกองหน้าที่ย้ายมาจากมงเปริเย่นะครับจะสวมเสื้อหมายเลขสิบสอง
ครับผม อืม
เออขณะที่อ่าวอเซ็กเซนี่นะครับนายประตูของ อาร์เซนอลนะครับเบอร์หนึ่งก็จะได้เสื้อเบอร์หนึ่ง
อืม
ย้ายมาสวมเสื้อเบอร์หนึ่งแทน
อืม
ขณะที่อีกคนนะครับนิคาสเบนเนอร์
อืม
ที่ฤดูกาลที่แล้วปล่อยให้แมวดำซันเดอร์แลนด์ยืมตัวไปใช้งานนะครับ
ครับ
เจ้าก็จะกลับมาอยู่ที่ปืนใหญ่จะได้หมายเลขเสื้อห้าสิบสอง
โอ้สำรองเลยห้าสิบสองจะบอก
นั่งยาวไปอยู่ไหนไม่รู้เลย
เบอร์เสื้อมันบ่งบอกมากเลย
สงสัยจะนั่งยาว
เบอร์เสื้อนี่บ่งบอกมากเลยห้าสิบสอง
อ่าครับผมอ่ะ
ครับผม
ป่าข้ามที่ถิ่นอ่า สโมสรใกล้เคียงเนี่ยก็ในเมืองเดียวกัน
อ่า ครับผม
ก็คือ ฮอตแนมฮอตสเปอร์
ครับ
ก็อยู่ในกรุงลอนดอนเดียวกันนะครับก็ล่าสุดนะครับมีข่าวบอกว่าเอ่อ ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือเปแอสเชนะครับ
อืม
จะยื่นเงินข้อเสนอมาสี่สิบล้านปอนด์หรือว่า
โอ
สองพันล้านบาทนะครับอันนี้ราชันเรอัลมาดริดก็คงหนาวเหมือนกัน
้ อ่าจะปาดหน้าซิลโมริต
ยอดเงินเยอะเออ โมริดลูก้าโมริด playmaker ตัวเก่งของทีมสเปอร์แล้วก็เป็นดีกรีทีมชาติของโครเอเชียก็
อืม อืม ใช่
โดยหวังว่าเงินสี่สิบล้านปอนด์น่าจะพอใจกับเดลดานิเอลเลวีประธานสโมสรของสเปอร์ที่ตั้งเป้าว่าต้องขอสี่สิบล้านปอนด์
อือฮึ อืม
ก็เป็นยอดเงินที่ลงตัวที่สุดแล้วสำหรับ
รวยอยู่แล้วนะ
นะ
เแชร์ถ้าใต้ไปนี่นะ
เออถ้าได้ไปก็เจ๋งแต่ว่า
ก็น่ากลัวนะ
ทางด้านเรอัลมาดริดก็มีข่าวบอกว่าเขาที่เขาบอกว่าจะโละกาก้า
อ่า
อาจเป็นได้ว่าเขาอาจจะนำเงินจากกาก้าระดมทุนมาซื้อลูก้าโมดริชก็ได้หลังจากที่เขายื่นไปที่สามสิบเอ็ดล้านปอนด์
อืม
ก็อาจจะได้เงินจากขายกาก้ามาก็สมทบ
และกาก้าจะขายได้เท่าไหร่
สิบล้านปอนด์
มันถูกไปมั้ง
นะ
อ่ะก็ลองดูกัน
สิบล้านปอนด์
ต้องรอดูไปนะผมว่าสุดท้ายแล้วโมริกับฟานเบอร์ซี่ใครจะย้ายก่อนกันนะ
ต่อไป ครับผม อ่าครับผมอ่ามาข่าวดีของสิงห์บูติดต่อกันสองวันเลยเมื่อวานก็เป็นข่าวดีของสิงห์บูเป็นข่าวน้องชายของอ่า
ครับผม อ่าอันนี้ก็
เอเดนฮาซาร์ดอ่ะ
อันนี้เป็นข่าวที่ยืนยันแล้วล่ะว่าคนนี้ผมมีข่าวมานานมากหลายคนหลายครั้ง
ยืนยัน เออ อันนั้นก็คือ
นี่การยืนยันทั้งสองฝ่ายแล้วครับผม
ครับอันนั้นคือออสการ์นะครับ ชื่อเต็มๆก็คือยาวมากออสการ์ดอสซานโตสเอมบูบาจูเนีย
อ่าครับผมเป็น
อืม อันนี้มิดฟิลด์ดาวรุ่งของนาซิองนานอินเตอร์นาซิองนานครับก็
จูเนียร์ อืม แล้วก็ทีมชาติบราซิล
ใช่ตอนนี้ก็ติดอยู่ในชุดโอลิมปิกเกม
ครับผม
ครับผมก็ นะเราคงจะได้เห็นผลงานในพรีเมียร์ลีกแน่นอน
อ่าผมว่าเซ็นสัญญาเชลซีเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับค่าตัวที่ยังคงยืนยันอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านปอนด์อืม
อืมค่าทัวร์เท่าเท่ากับอาซาร์เลยนะ
ใช่ครับผมยี่สิบห้าล้าน
อ๋อเซ็น
อย่างเล็กนะ
ปอนด์อืม
อืมครับผมก็เล่นได้ทั้งเอ่อกา
กองกลางกอง
หน้าหน้าหน้าตัวต่ำ
ปีกก็เล่นได้ขยับไปเล่นปีกก็เล่นได้
อืมเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับผมว่าเป็น
อ่าสารพัดประโยชน์คุ้ม
นะ คุ้มแล้วก็อาจจะได้เห็นฝีไม้ลายมือ
ครับ อืมฤดูกาลหน้านี้หลายทีมคงมีเสียวๆสิงห์บลูครับเพราะขนาดเฟอร์กี้ยังออกมาเปรยบอกว่าเนี่ย
นะครับ
สิงห์บลูจะเป็นตัวแย่งแชมป์อีกหนึ่งทีมในฤดูกาลหน้า
ถือว่าเสริมทัพน่ากลัวมากแต่คือรู้ว่าจะเล่นกันลงตัวหรือเปล่าอันนี้ต้องอีกอย่าง
ใช่ แค่นั้นแหละประเด็น
อีกอย่างหนึ่งต้องติดตามดู
ครับผมอ่ะ
นะครับผมว่าเป็นเสริมแต่แข้งตัวลุกทั้งนั้น
เออตัวลุกมิดฟิลด์
นะครับผม
แต่กองหลังยังไม่เห็น
กองหลังแน่นแล้ว
กองกองหลังเจ้าเดิม
อ่ะหมดแล้วครับครับผม
ครับผม หมดยังครับหมดแล้วครับผมก็วันนี้ปิดท้ายที่โปรแกรมนะครับโปรแกรมก็มีฟุตบอลชาย
ครับผม อืม
โอลิมปิกนะครับผมเริ่มแข่งกันแล้วนะครับผมก็มีแข่งกันสี่กลุ่มนะผมเยอะมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารายงานผลให้ทราบประกัน
ครับผม อ่า ครับผม
นะครับผมว่ามีคู่ใดบ้างนะใครแพ้ใครชนะนะครับผมแล้วก็ส่วนฟุตบอลอื่นก็ไม่มีนะผมก็โอลิมปิกจะเปิดแล้วพรุ่งนี้นะครับผมยังไงก็
ครับ อืม ครับ วันวันนี้ไม่มีไทยลีกเหรอครับไทยลีกหนึ่ง
ติดตามดูกันได้ ไทยลีกเพิ่งเตะเมื่อวานครับ
อ๋อ
เพิ่งเตะไปเมื่อวาน
หมดแล้วจะเตะทำไมอีกแล้วครับ พักกันบ้างครับ
ยังยังไม่สุดสัปดาห์เลย
เออมันปกติมันมีสิบคู่เนี่ยเมื่อวันเตะก็เก้าคู่
ก็มีแค่เก้าคู่ครับ
เอาเก้าคู่เหรอครับผมจำผิดแล้วครับ
มีสิบแปดทีมครับ
สิบแปดทีมเองครับ
โอ้ผม
เอาเอาที่ไหนมียี่สิบทีม
ไม่ใช่พรีเมียร์ลีก
ผมจำ ผมจำพรีเมียร์ลีก
อ๋อนะครับผมโอเควันนี้หมดเวลาของพวกเราสามคนแล้วนะครับผมพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ผมกับรายการ
อ่ะ ครับผม รักบอล Live สวัสดีครับ
Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.